โอ้ย เบิ่งเงินในบัญชีก่อนนะ
เฮ้ย
อิหยัง
ยืมเงินแหน่จัก 1,000
มึงสิเอาไปหยัง
เออ มาโลดนะ
เออ บ่เดียว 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 ส่งคุยธุระบ่นึง นั่งถ่าก่อน
เออ เออ ไวๆ เด้
อ เออ
อ้าย
อิหยังอีกนี่
มาดู 1,000 ยืมก่อน
ยืมเงิน
เออ ท้ายเดือนสิให้
สูสิเอาไปหยัง
ไปเล่น
เออ นั่งถ่าก่อน กูคุยธุระอยู่
เออ ถ่า กูก็ถ่า
มึงมาหยังนี่
มายืมเงิน
คุยธุระก่อนบ่เดียว โอ้
โอ้ย
พ่อ ส่งลูกมวยเขา
ขอเงินเติมน้ำมันแหน่ สิไปฮับน้อง น้ำมันเบิด
เติมน้ำมัน
ครับ
เท่าใดล่ะ
1,000
1,000
ฮะ
2,000
เอา 2,000 เลย
2,000
2,000 2,000
นั่งถ่าก่อนได้
เต็มถังพอดี
อันพ่อคุยธุระเรื่องงัวก่อน
โอ้ย
ไป
โอ้ย โทรคุยรถดอกเว้ยเนาะ
โอ้ย
ก็ยังสิลมอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นขาย
ฮัลโหลครับ
แม่นบ่
ครับ ครับ ที่ว่าจะมาซื้องัวผมนะครับ ครับผม
เดี๋ยว
ที่ว่าจะมาซื้องัวผมนะครับ ครับผม ผู้ใหญ่บ้านเหรอครับผม จะซื้อกี่ตัวครับ เพราะวางไว้ 10 ตัว ครับผม ก็จะขายหมดนั่นแหละ ราคาต่อรองกันได้ ครับผม คืองัวตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันนะ พ่อพันธุ์บราห์มันจากอุบล
โอ้
ครับ จากอุบลเลยนะ จะเอาหมดทั้ง 10 ตัว โอ้
10 ตัวเลย เอา
ครับผมครับ ได้ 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 ก็จะนั่นแหละ ก็จะนัดกันมาเอาวันไหนอ่ะ มัดจำก่อนก็ได้สักครึ่งหนึ่งครับ 10 ตัว 300,000 ครับ
โอ้
<laughs> 300,000 ครับผม
อ้าย เอาเปลี่ยนละ 2,000 แล้วเด้
ครับผม ได้ครับ
ยืม 2,000 เด้อ
1,500 เด้อ
ให้ยืม 2,000 เด้อ ครับ เปลี่ยนละ
ครับ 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 ก็จะไปเอา ไปเจอกันที่โน่นเลย ที่ทุ่งนาเลย
โอ้ จะแม่นขยันย่างเนาะ
<laughs> เจอกันที่ทุ่งนาเลยครับ ครับผม ไม่ต้องมาบ้าน เพราะวัวอยู่ทุ่งนา วัวอยู่ทุ่งนาครับผม ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ก็จะมีพวก มีรถแมคโครเหรอครับ จอดอยู่นู่น ครับผม จอดอยู่สองคัน ครับผม
เออ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
เอา
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับ โอ้ ขอบคุณเสี่ยมากๆ เลย
ไปก็บ่ไปเนาะ
ครับ
โอ้ย
ครับผม ฮะ มัดจำมา 200,000 เลย โอ้โห โอเคครับผม ครับ ได้ครับผม ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวจะส่งไปพรุ่งนี้แหละครับ ครับผม
200,000 นี่
มัดจำ 200,000
เอา มาเปลี่ยนเอา 5,000 ได้บ่อ้าย
ฮะ
ยืม 5,000 ได้บ่
เอา 10,000 เด้อ
<laughs> ครับผม ฮะ ให้หมดเลย ก็จะมาเอางัวเหรอ
โอ้ย
ครับผม
ถ้ามันเหลือก็ 300,000 300,000 มาเปลี่ยนเอา 10,000 เลยเด้อ
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับ โอ้โห ขอบคุณมาก
ไปซื้ออีกคนนี้ เอา
ถ้ามีงัวอีกก็จะซื้อให้หมดแหละครับ โอ้ จะขายให้หมดเลยนะครับ ครับผม ได้ครับ โอเคครับ
เอ้า ลาวไปไสวะ
ลาวไปไสนี่
อ้ายกูไปไส
คือเข้าไปนำกัน
กูก็เห็นย่างเข้าไปนี่ เออ เอ้า กูก็นำก้นเขาติ๊กๆ คือบ่เห็น
กูก็ว่ากูติดสุดแล้วนะ
สิได้อยู่บ่เงินเติมน้ำมันเนี่ย
บ่ได้แล้วละซั่นน่
ะ เฮาก็บ่ได้แม่น้อยมื้อแลงน่
ะ เอ้า กูจะยืมมึง 5 ขวบนี่
หนึ่ง 5,000 ก็ยังบ่ได้
เข้าไปนี่ หนีไปเสียไปไสวะ
เสียไปไสวะ
ฮะ
มีว่าจักพันหนึ่ง
ว่าบ่มีแล้ว
มาคน
มายืมกัน ขอคนละ 100 มาก่อน คนละ
โอ้ย 100 ก็บ่มี มีสิมายืม เออ
ไปแม่ไปซอกแล้ว
ไปหาตัวลาวพุ้นน่
ะ ลาวมุดอยู่ไสวะ
ลาวปีนต้นมะพร้าวมาสู